คุณมีพลังแล้วเหรอคุณดาวิ คุณดาวิคุณมีพลังใช่ไหม
มาเลย
ฮะ
มาเจอเลย
อะไรนะ เอ้ยอย่าดิ ดาวิ พี่ไม่มีพลังแล้วไงเดีย เฮ้ย
มาดูว่าหนูอ่ะจะเป็นคู่แข่งของพี่หรือหนูควรจะกลายเป็นเทพพี่ดี
เฮ้ย อ่ะวันนี้ศึกนักแสดงช่องเจ็ดสีคนก่อน เรามาดูกันดีกว่าอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่ขอไปเป่าแต่สั่งเลขเทพก่อนได้ปะ เทพอยู่ไหนตื่นเดี๋ยวนี้ <laughs> โอเคน่าน่าจะหลับอยู่อ่ะเออเออสองคนใช่ไหมลูก
สองคนค่ะสองคนเลยค่ะเพราะว่าหนูมีพี่เต๋อมาช่วยค่ะ
ว้าย <laughs> อุ้ย พี่ไม่มีพี่ไม่มีข้างๆ
เลยค่ะดึงมาเลย
โอเคพี่ไม่มีพี่ไม่มีไม่เป็นไรพี่เต๋อพี่เต๋อมาเป็นเทพให้ดาวีเดี๋ยวพี่หาใครก็ได้เป็นเทพนะ โอเคโอเคไป ไปทุกคนไป พร้อมแล้วพร้อมแล้วดาวิไปเลยลูก น้องดาวิกดเลย
ถ้าเป็นคนกดจะมีสิทธิ์แพ้แบบกว่าปะคะ
เกี่ยวหรือเปล่าอ่ะ
เกี่ยวปะคะคนกดจะแพ้ปะคะ
ไม่เกี่ยวลูกมันถ้าถ้าคนเออเขาเรียกว่าตั้งกติกาคนนั้นอาจจะแพ้เพราะตามสถิติแล้วถ้าสมมุติว่าเราตั้งว่าเออคนแพ้ทำอะไรส่วนใหญ่จะโดน ใช่เพราะฉะนั้นอย่าตั้ง <laughs> พี่แพ้เยอะมากถ้าพี่ตั้งพี่ก็อ่ะแล้วแล้วแต่ใหม่เลยใหม่อยากตั้งให้พี่เอ่อทำโทษอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
เออไม่เอา งั้นไม่มีใครทำโทษนะไม่มี punishment
หนูแค่อยากมาดูเฉยๆว่าครั้งแรกกับเทพพิงกี้หนูจะเป็นยังไง
อืม
ใหม่ใหม่มาตอนที่ power เช็คที่ power ไม่น่าจะเช็คตอนนี้ได้เลย อู้อู้ไม่แน่ไม่แน่อาจจะเป็นการอาจจะมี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  อ่ะแล้วเอาแล้ว เข้าใจไหมเข้าใจไหมไปช่วยกันเคาะใจค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนทุกคนช่วยกันเคาะใจค่ะเคาะเคาะสองห้องได้นะคะแย่งกันเคาะได้นะคะ
เขากันเลยเขากันเลย
ไปค่ะทุกคนช่วยกันค่ะมาแล้วเฮ้ยพลังใหม่มาพลังใหม่มาพลังใหม่มา
ก่อนไปถ่ายรูปเออวันก่อนไปถ่ายละครค่ะก็ไปถ่ายบ้านเรือนไทยแล้วรูปพี่พิงกี้สวยเลย
บ้านบ้านที่ถ่ายลายกินารีใช่ปะ
เหมือนสุพรรณนะคะ
ใช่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 
อยู่ด้วยกันอย่างนี้เลยหนูก็โอ๊ย อย่างนี้
ใช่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 บ้านบ้านสีดำดำ
ใช่ใช่
รอดูแม่อยู่นะจ๊ะ พับเป็ดเนาะพับเป็ด
ครับค่ะครับจนหลังจะหักอยู่แล้วค่ะท้าเป็ด
<laughs> พี่ก็ทำอยู่บ่อยๆตอนโยคะท่านั้น
โอ้ตกใจ บอกเขาพี่บอกว่านอนโยคะหรือว่าทำตอนไหน
ท่าโยคะไงโยคะชอบทำท่านั้น
ใช่ ยาวพัก
เอ้ย
ยาวช่วย
ไม่พี่รู้สึกเหมือนกำลังจะมีนางฟ้ากับเทพบินมาแล้วนะ แสดงว่าพี่ พี่เริ่มร้อนแล้ว เปล่าแอร์ไม่ได้เปิด
มาแล้วอยู่
อืม
เอาแล้วใหม่ ใหม่ใหม่เชื่อใหม่เชื่อในนางฟ้าไหม
ไม่รู้ ใคร ใส่เสื้อในนางฟ้าค่ะ
โอเค
นางฟ้า แต่ว่า
ใหม่คูณสามใหม่ใหม่คูณสาม
เอาเลย
ไม่
อยากเห็นว่าเยอะ
ไม่คูณสามมาแล้วค่ะคูณสามมาค่ะยี่สิบสี่คนค่ะอันนี้ต้องได้นะทุกคนนะยี่สิบสี่คนจิ๊บจ้อย
เต๋อเร็วพี่เต๋อเร็ว
เร็วพี่เต๋อเร็วเร็วพี่เต๋อ
เต๋อเร็วกุหลาบกุหลาบอันเดียวกุหลาบอันเดียวกุหลาบอันเดียวพี่เต๋อ exchange ขอ exchange อยู่ค่ะ exchange
เออเอ๊ะเอ๊ะช่วงหลังเติมเงินไม่ค่อยทันนะตอนเนี้ย ไวเชีย
กุหลาบอันเดียวไป
ทุกคนคูณสามเร็ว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 
คน
ทุกคนไปเร็วทุกคนไปเร็วทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โห อันนี้กุหลาบเยอะห้องเรากุหลาบเยอะหืมกุหลาบหยุดแล้วนะ
อยากให้กุหลาบอยากให้กุหลาบ
เฮ้ยไป
อ้าวทำไมอ่ะ
ไปอย่างอื่นได้แล้วไปอย่างอื่นได้แล้ว
บอกว่าอยากให้
กุหลาบก็ได้พี่เต๋อกุหลาบก็ได้ โอเคทุกคนไปต่อค่ะทุกคนไปต่อค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วค่ะ
เฮ้ย ว้าว ว้าว ใครอ่ะ เฮ้ยเธอมันปัง เธอมันปังมากดาวิ
นี่อะไรอะ
ฉันเชื่อในศักยภาพห้องเธอแล้ว
ดาราช่องเจ็ด ก็อย่างนี้แหละแม่
เอาแล้ว ศักยภาพห้องพี่กิงโกะมาแล้ว
พี่พลอย
พี่กิงโกะเบิกเบิกเบิกมาแล้วเบิกมาแล้วตอนนี้พี่กิงโกะเราจะต้องหาหาคนมาสู้กับพี่กิงโกะให้ได้ ใครวะ ใคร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 ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวพอแล้วนะคะหนูไม่ไหวแล้ว
ไม่มีด่วนห้องห้องพี่บอกว่าด่วน <laughs> เอาแล้ว คูณสามด้วยนะพี่ถ้าพี่จะโอ้ พี่กิงโกะไปแล้ว เทพของดาวพี่พี่กิงโกะเป็นเทพดาวีแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่
ใครก็ได้มาเลยใครก็ได้มาเลย
ดาวิ <laughs> พี่เต๋อเรียนเชิญค่ะ ถ้าพี่เต๋อจะเป็นประทับ
พี่เต๋อไปเจอพี่พิงกี้ด้วย
เออแล้วพี่เต๋อแล้ว เฮ้ยข้างข้างเฮ้ยเขา เขา เขาให้ทุกคนได้ทำคลิปเลยว่าวันนี้ดาวิกับสาวิมาเจอกันดาวิกับสาวิมาเจอกัน
แล้ว
ไม่ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี
อุ้ย
โอ้ยมีหมอกมีหมอกบางพังตา โอ้ยขอบคุณค่ะบินขอบคุณค่ะอุ้ยอุ้ยน้องบินมาน้องบินมา
ออกมาอย่างเงี้ยหนูกลัวบูม
หมอกจางๆและควัน
พี่วันนี้โฟขอบคุณ
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ ว้า
เชื่อ ไม่เชื่อ
แฟน ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นเป็นจานลึกไว้หน่อยนะลูก
แม่แม่อ่อนให้หนูอ่ะ
ก็แม่ไม่ได้อ่อนแม่ไม่มีใครตอนนี้จริงๆ
พี่พี่เกี้ยวเป็นที่หนึ่งนะ
แม่ก็ปกติแม่ก็ไม่เคยแปดพันแหละลูกเขาอยากให้ให้มาได้
หนูชนะใช่เขาอยากให้หนูชนะ
ใช่สิ ไม่
เป็นครั้งสุดท้ายเลยเพราะหนูรู้ว่าครั้งที่สองหนูแพ้แน่นอน
ไม่ใหม่เป็นเหมือน newcomer ใน TikTok เอาจริงๆ newcomer ในเวอร์ในเวอร์ที่อุ๊ยอุ๊ยขอบคุณแอลตูนค่ะเอ่อเขาเรียกว่าเดี๋ยวกำลังจะ
เทพอวยเหรอ มิ้น
turn pro ไงเดี๋ยวกำลังจะ turn pro แล้ว นี่ไงใกล้แล้วนี่ไงไลฟ์มือโปรคนต่อไปประเทศไทย ไม่เดี๋ยวพี่พาไปต่างประเทศอยากไปประเทศอะไรถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวพี่พาไปชอบประเทศอะไรชอบประเทศอะไร
หนูชอบเกาหลีก็สนุก
อ่าเกาหลีเอาแบบ
จีนก็สนุก
น่ากลัวน่ากลัวไหมแบบว่าคนดูเยอะเกือบหมื่นสองหมื่นเอาไหม เอาแบบฝั่งอินโดมาเลยไหม
ได้
หนูชอบใช่ไหม
หนูได้
เออหนูว่ามีก็หนูมีแฟนฐานแฟนที่นั่นใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอาเอาคนที่คนดูสักประมาณหมื่นหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ย
ได้
โอเคโอเคอุ้ยตอนนี้พี่มีนางฟ้ามาแล้วนะรู้ยัง เพิ่งมาเพิ่งมานางฟ้ามาแล้ว
บอก
พี่ไม่พี่ไม่ได้ท้าทายกับนางฟ้าแต่พี่อยากเปิดการมองเห็นให้ทุกคนเห็นว่าพิงกี้ดาวิกับสาวีมาไลฟ์คู่กันเออ